มาคือช่องยานนะครับ ไอ้ครับทุกคนครับ คนชัด โอ้โหครับ ยีราฟครับ โอ้โห ยีราฟครับทุกคนครับ ยีราฟสองแขครับทุกคนครับ
โอ้ ตัวมันใหญ่มากเลย
สูง ยีราฟสองแขครับ
โอ้ มันกินไม้
กินไม้นะ ไม้
กินไม้ตัวสูงนะ ตัวใหญ่นะ
อร่อยไหม ไม้แข็งๆ เนี่ยนะคุณ
น่ารัก เฮ้ย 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 ตัวใหญ่มากทุกคน ขี่หลังเลยเนาะ
โอ้ย ออก นี่ครับ ยีราฟครับ มากินครับ
ตามต้นกับข้าวไหม สูงก็ได้
สูงก็ได้ก็ดีอะไรเนี่ย
ลูกเขียวมันเอานะ ก็ดูมันกิน
ฟันมัน ไอ้ตัวนี้ทำไมเตี้ยกว่าเพื่อนเลยเนี่ย
โอ้ ตัวไหนนะ โอ้ ตัวดู
ตัวนี้ โอ ใหญ่ คู่ ตัวนี้โอแม่ เนี่ย สองตัวนี่
มันกินไม้อะไรมันน่ะ
ไหน ไหน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มันกินใบไม้
โอ้โห
โอ้ ดูกล้ามเพื่อน
ดูขานะครับ ส่วนสูงอ่ะ
ส่วนสูง
ส่วนสูง ตัวเบ้อเร่อเลย
นั่น นั่น 3 เมตร
ไม่แข็ง ไม่หรอก ดู ดู กัด
ครับ ครับ ทุกคนครับ
นี่มาขายอะไรค่อยกันนักหนานะ ค่อยจะกินข้าวแซ่บ ขนตาก็งอนงอนนะเบียร์ดูสิ หน้าหวานหวานเนี่ยคุณเนี่ย เอา เดี๋ยวคิดว่าป้อมค่อยเป็นกิ่งไม้เด้อ
ดม ดม
ดม ดม อิ่มแล้วบอ
โอ้ ตัวใหญ่เลยไหม
ดม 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 ตา เฮ้ย ขนตางอนงอนนะเบียร์
ธรรมชาติครับ
ดูตามันสิ น่ารักเลย ตาใหญ่ๆ
ธรรมชาติสร้างมาเนาะ มันก็แบบตัวใหญ่เนาะ
ดม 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 กระดูกคออยู่แถวนี้ก่อน ดม ดม อร่อยเนอะ
อื้อหือ
เจ้าอร่อยจังเลย
นะ เรามาดูนี่ นี่ ไก่นี่ ไก่ใหญ่นะ
อะไรนะ
ดูไก่ใหญ่นี่
นก นกลี่ นกลี่ นี่นกลี่นี่ อุ่น
เจ้านกกระจอกเทศตัวนี้ มันหากินแบบเท่าไหร่ไทยนะ
นะครับ
เป็นเจ้านกกระจอกเทศที่เดินหากิน หมดแล้ว
นี่ทุกคนครับ ดูนี่ครับ
อันนั้นนกอีมู อันนี้พี่นก อ่ะ
นะครับ
มาเร็ว มาเร็ว เร็ว
โอเค โอเค ท่านทนาย
ฮะ
ทนายยังไม่โทรมาเลย
อ๋อ เขาติดงานนะ
ขอจบคลิปนาทีครับ บ๊ายบายทุกคน แล้วแชร์ด้วยครับ ครับ
6 โมง